ถ้ามันไม่ดื้อใช่ไหมก็ให้มันอย่างนี้ไงเข้าใจไหม
ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นไร มันไม่มีฟัน มันไม่กัด เขาไม่มีฟันอย่างนี้
นู่นนู่นนู่นเข้ามา
นี่ไงให้ตัวเล็กให้ตัวเล็ก ให้เร็วดี ยืนดีๆ ไม่ต้องหนีสิ เอาไปพี่ มาเร็ว มาเอาคนละอัน เอาคนละชิ้นไง ไม่ต้องถือเป็นหม้อ
นู่น อ้าวไปตรงนู้นไป
เอาทีละชิ้น ไม่ต้องถือเป็นหม้อ เดี๋ยวนะเจเจถือเอง คนละชิ้น ให้มัน ให้ตัวเล็กๆ เออ
เออ
อันนี้
เออ
นี่ถ้ายกสูงมันก็กินไม่ได้เห็นไหม
ถ่ายรูปให้ด้วยว่ะ
คนละชิ้น เอาคนละชิ้น
พอแล้วเธออะ ฉันให้เธอเยอะแล้ว ไปให้ตัวนี้ดีกว่า
เออ หนูไปให้ตัวด้านบนตัวเล็กดีกว่า
ตัวนี้น่ารักนะ
บีบัวถ้าบีเจนอ๋อบัวตัว
ก็มันมีขนฟูอยู่อ่ะ
เริ่มหมดแล้วมั้ง แต่แกสิ
ดูนายเจ๊ให้อาหาร ดูนายเจ๊ให้อาหาร ไป เดี๋ยวแม่ไล่เอง เดี๋ยวแม่ไล่เอง
ไอโฟนนี่กล้องสวยมาก
ถ้าคอยาวก็ได้เหรอ
คอยาวมากเลยแก
นี่ เออ ไม่ต้องให้มันกินถึง นี่ไงนี่ ดูดิบุ๊
แล้วก็ค่อยๆ ให้
อุ้ยอ่ะ แม่มนุษย์แกะ
เออ ไหม
แต่ไม่มีแล้ว
มานี่ มานี่ ไม่ต้องมาทางนี้ มาทางนี้ เด็กกลัว
ผีกลัว
นี่ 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 นี่
นี่แค่มันจะหมกกัน เหมือนที่แกล้ง เดี๋ยวมันจะน่ากิน เก็บกินเลย
ให้ตัวนี้แล้วก็ให้ตัวนี้ ให้ตัวนี้แล้วก็ให้ตัวข้างล่าง
เก็บกิน
ให้ตัวนี้ ให้ตัวนี้แล้วก็ให้ตัวข้างล่าง ให้ตัวข้างล่างนั้นด้วย ตัวนั้นน่ะ
อายุห้าเดือนท้องไง ลูกไทยก็ได้แล้วสู ลูกไทยได้เลย
โอ๊ย เอามันเฉย
ให้เด็กดีกว่า ให้เด็ก ไม่ให้เธอแล้ว ให้เด็ก ใช่
ได้แล้วมั้งพี่วินอ่ะ
ไม่ เขาจะเรียกชื่อแล้ว
เขาเรียกแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว เขาเรียกแล้วเหรอ งาใช่ไหมเลย อ๋อ งั้นก็ไปมาสิ อันนั้นแหละ เออ ใช่แล้ว อันนั้นแหละ
อีกทีนึง
แม่มานี่เร็ว หนูเจอคนผู้หนูเจอ น่ารักมากเลย
เด็ก เด็ก
น่ารักอ่ะ
ใช่เด็กเหมือนบีเลยเด็กเหมือนนี้
ยังเด็กอยู่เลยพ่อบีล่ะ
อยู่กับป้า
แม่มาดูนี่สิยังเด็กอยู่เลย มากมากๆน่ารักมากใช่
พออาบีอันนี้ใช่
น่ารักมากให้บีมาขี่ก็ได้นี่ เฮ้ยตาฉันดี
ความคิดดี
โอ้ย
และบีก็ร้องไห้แล้วก็ฝันไม่ฝันร้ายอีกคืนนี้
บีมา นี่ไง แกะตัวนี้นิ่งเลย โอ้ยเขากินหญ้า
เว้ย
อุ้ยนอนแล้วอ่ะ
อีอ้วนนอนหรือเปล่า ไอ้เว้ยน่ารักเลยกันเลยแต่พอได้สุดๆเฮ้ยกูมากูมา
อุ้ยน่ารักบี บีดูสิคะ
บีตัวเท่าบีเองกลัวทำไม
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว อันนี้ไม่กัด ไม่กัดนะ เออนี่พี่เป็นติงนะคะ บีดูพี่เป็นติงนะคะ ติงตัวนี้นี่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 
อย่าอย่าอย่า
แกะท้องเป็นยังไงอะ
ดูบัวฉี่ว่ะฉี่แล้วน่ะ
บ่อยมากเลยแก
อุ้ยพี่ อันนี้คือ ผู้หญิงนะ
ผู้ชาย
ตกลง เนี่ยทำไมมันมีขนตาล่ะ
อ้าวผู้หญิงผู้ชายมันก็มีขนตานั่นแหละ
ต้องมีขนตาด้วย จะได้ดักจับสิ่งสกปรกที่จะเข้าตา
แก
อากาศดีนะตัวนี้
แกะ
อันนี้เพศชาย
แกหนูไม่ลงพื้นให้อุ้มอย่างเดียวเนี่ย
เบียร์มานี่มาพ่อปล่อยผีลงพื้น เฮ้ยพ่อพาไปดูตรงตัวนั้นสิ เดี๋ยวหนูดูตัวนี้
ตัวนั้นไม่เด็ดแล้ว
เดี๋ยวอยู่ตัวนั้นเดี๋ยวเขาลง
เอาบอกให้มือชลาซิว่าเรามาที่ไหนวันนี้
วันนี้มาฟังแกะนะ เจอแกะตัวเล็กตัวน้อยน่าอุ้มน่ากอดด้วย อุ้ยดู ดู
บอกให้มือชลามีโอกาสก็มา
เออ มีโอกาสก็มาว่างๆก็มาได้นะ มาทางลัดสิ
ทันละสิ มีทันละให้ด้วยนะทันละแล้วเมื่อชนะก็หลงแล้วก็ร้องไห้อยู่ มาทันละเมื่อชนะหลงร้องไห้
ลงร้องไห้ลงร้องไห้ไม่ใช่ว่าอาเมื่อชลามาทางร้านนี่ขับไปตรงนู้นเลยนะ
กูมา นั่งนั่ง เฮ้ยนั่ง นั่งเออนั่งเออนั่งอ่ะ เดี๋ยวล่ะ นะเจเจ พูดสินะเจเจ ดอกไม้อ่ะดอกไม้ สวย เห็นไหมล่ะ
มาค่ะบี
บีมานี่เร็วบีมานี่เร็ว
ไปค่ะบี
บีมานี่เร็ว อ่ะโบ๊ทเราถ่ายวิดีโอทำไมอ่ะ
ถ่ายไปสิไม่เป็นไรหรอกถ่ายสิ
<laughs>
มาถ่ายใกล้ๆสิบุ๊
โอ้ถ่ายไปเรื่อยๆเลยถ่ายไปเรื่อยๆ
มาถ่ายใกล้ๆสิ
นี่นะ
บีบีเนี่ยอยู่เนี่ยดิ่งเนี่ยที่ขาออกเลยออกเลย
แล้วยังไง
เนี่ยมันเหมือน ไม่ใช่มือหนูค่ะ ดู
ไปแล้วบี ไปแล้ว ไปเดิน บีวิ่งแล้วเนี่ย